เฮ็ดเวียกตื่นขึ้นมาเอากูปวดหลังว่ามันผู้เฒ่าอายุแปดสิบ
โอ้ อันแม่นอยู่บ่เพื่อน
เอา
แม่นอยู่บ่ความกินเหล้าอายุยี่สิบสองอีนางมันหวานนั่น
เอียง
เพื่อนอีหยัง
แหม่
เพื่อนอยู่ไส
โอ้นี่แหละ
ผู้บ่าวอีแม่ตายแล้วนี่สิเพื่อนอยู่ไหนแม่ตายอีแม่ไปใส่นี่
โอ้ย
เห็นเพิ่นบอกว่าสิอันนั้นได้ล่ะ สิไปกดเงินรายละพันออก แต่ว่าแต่งตัวไปแต่เช้าๆพุ่น
แต่เศร้าๆ
เออบ่ทันเห็นโง่ลบมาอยู่
แต่มันสิตกขี้ดินแหละนะนี่
เออ ก็ไปแต่เช้าพุ่นเพิ่นว่าสิ
ก็ไปคักไปแน่แท้
ว่ามันคิ้วยาวบ่จักเอื้อย
มันไปเกี่ยวยากจังไหนแล้วไปกด
มันออก
แล้วมี ATM ได้นางแล้วบ่ได้ไปนางขาเบิกเงินใด
เอามันออกพร้อมกันเนาะ
มันแมนอยู่บอกมึงเลยบ่ได้โทษน้ำล่าวบอก
ก็ที่แรกโทร
มาหารถหัวรถพังอยู่นั่นทาง
โอ้รถหัวเราก็สิบ่โทรมาบ่
จักเหลียวเนาะ
ที่แรกกันตอนเที่ยงๆอันโทรหาอยู่แล้วว่าใกล้ใกล้สิฮอดคิวแล้วแล้วว่า แต่ว่าใกล้สิฮอดคิวแต่เที่ยงอะมันนี่มันสิค่ำแล้วก็บ่ทันเห็นมาเลย
มันสิคำเลยนะผิดปกติได้นี่อืมบ่เห็นห้อยเห็นสุดเนาะ
คักยางออกมาคักหลาย อัน โอ้โอ้
เอาไม่ไง
อีหยังล่ะ
มาแต่ใส่นะครับคือเต้แท้
โอ้ยมาแต่เอาเงินรายละพ
โอ้ย คือัเมาคักแต่เมื่อไรบ่ล่ะนี่
น อากาศคอยเมื่อสิติ
ไปไปคอยยัง เดี๋ยวสิพาเมื่อ
โอ้ย
แสดงว่าหมานได้นี่คือ กินคักแท้โอ้ย มันสิล่มไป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 
โอ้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 ย
นะ
เจ้าสิพาข่อยไปใส่
เอ้า
เมื่อเฮียน
ก่อนเดียวฮะ
เอา
เอ้า
อีแม่ขึ้นมาไปบุญจันทร์เอา
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย
เอาเอาเอา
มาบ่ทำแม่เจ้านี่
โอ้ยโอ้ย
ข่อยพ่อเล่าอยู่
เอา
สิพาข่อยไปใส่ก่อนเดี๋ยวนี่แหม่อู้
ตาพุ่น แล้วเมาเซ่ไปคางกันหัวเลย
ย
แต่บัดนี้
อุ๊ยตายตาย
ตาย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 
ลูกจากหมูหมองหันนั่นแหม่
เสร็จ ปานนั้นเราไปกดเงิน
โอ้ยบ่ย่างพ่อสลึงนั่นนั่นกินกับหมูมันน่ะ
แล้วเฟื่อขาวมาเลยแล้วนั่นคือหัวนั่น
อ่ะลองลองลองเบิ่งน้ำยายเบิ่ง
ห้วย แม่นบ่ทำไมเอ้า
โอ้ยกินซอยแล้วนะอ้ายกินซอยแล้วเนี่ย
ลองมึง
อยากกินหลายเลยเด้
ต้องกินพอเบิร์ด
อ
โอ้ยก็น้อยๆน้อยๆทำไมเราให้เดี๋ยวเสียน้ำใจทำไม
เออค่ะครับ
โอ้
แมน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 บัดนี้
ยดีแฮงแม่
ผู้บ่าวข่อยนั่นแหละแม่สูม่อมคักหลาย
โอ้แมนอยู่บ่
เออ โอ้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 
โอ้ ย
โอ้
โอ้ยความกินเหล่าเนี่ยว่าแม่นเด็กหน่อยอายุยี่สิบสองมันยามไปเฮ็ดเวียกตื่นขึ้นมาเอากูปวดหลังว่ามันผู้เฒ่าอายุแปดสิบ
ย อันแมนอยู่บ่เพื่อน แม่นอยู่บ่
อ่ะ
ความกินเหล้าอายุยี่สิบสองอีนางมันหวานนั่น
เอียง
เพื่อนอีหยัง
แหม่
เพื่อนอยู่ใส
โอ้
โอ้นี่แหละ
ผู้บ่าวอีแม่ตาเด้อนี่สิเพื่อนอยู่ไหน
โอ้ยอีนี่ ผู้บ่าวอยู่ไสนั่นเพิ่นเพิ่นเพื่อนนี่ไปจู้งมาแต่หันได้จะมาหอดนี่
โอ้ ยอีแล้วเนาะ
โอ้
นั่นแหม่
บานนี่
ยเพื่อน
โอ้มึง
ผู้ใดเพื่อนเจ้าเด้อนี่
นี่เพื่อนนั่นแหม่
โอ้ยบ่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ข่อยเมื่อก่อนเด้อข่อย
เพื่อนแนวใด
อ้าวกับเพื่อน ตัวนี้มึงไปใส่มึงจังบ่หง
เดี๋ยว ข่อยเมื่อก่อนนะสาว มันบ่ได้นะ
เอ้ยไปไปไปไอ้ไปไปเลอะ
ข่อยเมื่อก่อนโอ้ย
ไป
เลือดแล้ว
เพื่อน เพื่อนแนวใดเนาะ
ไปไปใส่ละเพื่อนเพื่อนเพื่อนกำลังได้เป็กเดียวแหม
เลอะเลือดแล้วเลอะเลือดแล้วเจ้านี่เลอะเลือดแล้ว
โอ้ยคักแล้วนอนนอนเจ้านอนสิเพื่อนจังไหน
โอ้ ย
เอาแม่
โต
พ่อแล้วเลอะเลือดแล้วเขาสิเพี้ยนนั่นไปไปนอนผู้เฒ่าแล้ว
ไปเนี่ย โอ้ บ่เพื่อนจังไดเขาใดเอามาติยังมาหอดนั่นแหมก็เป็นเพื่อนกันมึงบ่หูติมึงหลงตีนี่อีนี่เฮ้ยที่มาว่ากูบ่เลอะเลือน
โอ้ ย เออเออคอยลงก็คอยลงไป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 
โอ้ยที่มาว่ากูหลงจัง
โอ้ยโอ้ย
กลายเป็นเพื่อน
ได
ล่าสุด
กูจือได้อยู่
เพี้ยนแล้ววะลูกเขยเป็นเพี้ยนแล้ว โอ้ยโคตรพ่อไม่แย่อันนี้